ครับ วันนี้ต่อเป็นวันที่ 2 พาแอ่วน่าน เมื่อวานใครอยากรู้บ้างครับ คนน่านมะขาม คนน่านข้าวหลามแจ้ง รู้กันหรือยัง คือมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรสลักสำคัญอะไรมากมายนัก เมื่อตอนสมัยก่อน ตอนนั้น <coughs> หลอดนีออนน่ะมันเพิ่งออกมาใหม่นะครับ หลอดไฟฟ้าเราเนี่ยนะครับ แต่ไม่รู้จะเรียกยังไง คนน่านเนี่ย เวลาเขาเผาข้าวหลามเนี่ยเขาจะเผากระบอกยาวๆ ไม้ข้าวหลามเนี่ยมันจะยาว เป็นศอกสองศอกประมาณนี้ครับนะ มันยาวหวานมันอร่อย ข้าวหลามเมืองน่าน ก็ไม่รู้จะเรียกหลอดนีออนนี่ว่ายังไง ก็เลยเรียกว่ามันลักษณะมันเหมือนข้าวหลามนะ มีหัวมีท้าย ก็เลยเรียกข้าวหลามแจ้ง เขาก็เลยเป็นคำที่เอามาล้อกันนะ เป็นเรื่อง เป็นของล้อในลักษณะของที่ขบขัน เชิงขบขัน ไม่ได้ดูถูกดูแคลนอะไรนะ เชิงขบขันของจังหวัดน่าน แล้วก็มันก็มีจังหวัดอื่นๆ อีก อย่างของเมืองแป้นะครับ คนเมืองแป้แห่ระเบิดนะ แห่ระเบิดนั้น ที่เล่าให้ฟังเมื่อวาน เวลาออกเสียงออกสำเนียงอะไร บางทีผมปนลาวนะ ผมปนเหนือนะ บางทีเผลอออกเขมรนิดๆ หน่อยๆ ที่มันพอจำได้นะ เสียงลิ้นมันก็แข็งหมดแล้ว ถ้าใครที่ไม่ได้อู้กับเมืองนานๆ ลิ้นมันจะแข็งนะครับ ลิ้นมันจะแข็ง คนเมืองแพร่เนี่ยเขามีประวัติกันว่าเมื่อ 2488 85 88 ประมาณเนี้ย สงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ เครื่องบินของฝ่ายพันธมิตรเนี่ยเขาบินมาทิ้งระเบิดที่แม่ต๋านะ ที่ลำห้วยแม่ต๋าเนี่ย แม่ต้าเนี่ยนะ ที่จังหวัดแพร่เนี่ย อำเภอลองหรือไงเนี่ยครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไปหาดูกัน เพื่อทำตัดเส้นทางเคลื่อนย้ายของญี่ปุ่น ไม่ให้ญี่ปุ่นมันเคลื่อนย้าย เพราะถ้ามีสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำ สะพานรถไฟพวกนี้มันจะระเบิดหมด ทีนี้ไอ้ระเบิดเจ้ากรรมเนี่ยมันก็ตกมาที่ลำห้วยนะ ลำห้วยแม่ต้าเนี่ยนะครับ ออกต๋าเนี่ยนะครับ แม่ต้าแม่ต๋าเนี่ยนะ เสร็จเรียบร้อยก็มีชาวบ้านไปเจอ มันไม่ระเบิด แทนที่มันจะระเบิด มันไม่ระเบิด มันจมโคลน ชาวบ้านไปเจอ ไปหาปลาหรือไปหาเก็บผักไปเจอเข้า ก็เลยไปเรียกพวกพ้องมาช่วยกันขุด ขุดไม่ขุดเปล่า ไปแกะ ไปแกะเอาดินระเบิดอะ ไปทำเป็นระเบิด ระเบิดน้อย ระเบิดลูกน้อยๆ อะ สำหรับระเบิดปลาแม่น้ำยม ใครเคยเห็นระเบิดปลาไหม ผมเคยไประเบิดปลาที่แม่น้ำน่าน กับรุ่นพี่ตอนนี้ตายแล้วนะ รถเหยียบตายหน้า ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าข่าวผมไม่ผิด น่าจะโดนรถเหยียบตายที่หน้า สม. ไงนะครับ นะครับที่สระบุรีไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ตอนนั้นก็เขาถ้าเขาอยู่เขาก็ได้เป็นนายทหารนะครับ แต่เขากลับก่อนผม จากส่วนหน้า น่าไประเบิดปลาโอ้โหคุณเอ๋ย มันเอา จอกับบุหรี่พอมันฟู่ได้ที่ปุ๊บมันโยนลงน้ำแล้วก็เราอยู่บนเรือ บางทีก็อยู่บนเรือบางทีก็อยู่บนบกแล้วขว้างลงน้ำแล้วก็ไปเก็บปลาที่ท้ายน้ำอ่ะโอ้โหคุณ ดูไม่จืดเลยผมไปครั้งสองครั้งเข็ดเลยไม่ไปกับมันเลยเลิกไป นะ มันเกินไปผมว่ามันเกินไปนะครับเนี่ยชาวบ้านเขาก็ไปทำระเบิดน้อยๆเนี่ยเอาไประเบิดปลาแม่น้ำยมกัน ไอ้ส่วนที่ดินเอาออกแล้ว ก็เลยเหลือแต่ไอ้เปลือก เปลือกเหล็ก ส่วนเปลือกก็ยังไม่แตก ก็เอาไปที่วัด นะเพื่อจะไปถวายวัด ก็ยังดีนะยังมีใจ ยังมีใจที่จะ นึกถึงวัดถึงวา ทีนี้ระหว่างทางที่ไปเนี่ย ก็จะเอาไปวัดแม่ลานนะ จะเอาไปวัดแม่ลานเหนือ ว่าก็ว่ากันเนาะ ระหว่างทางไปก็ใส่เกวียนไป ชาวบ้านเขาไม่เคยเห็นเขาไม่เคยรู้จักระเบิดสมัยโบราณเขาไม่เคยรู้จักหรอก การสื่อสารการ ที่จะทำแบบเนี้ยที่จะได้เห็นได้หน้ากันได้ตากันอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีมันก็ไม่ได้เห็นว่าอะไรมันคืออะไรก็ไม่รู้จักลูกระเบิด ก็ใส่เกวียนไป ใส่เกวียนไปชาวบ้านเขาก็มาแห่แหนดูกันเสร็จบางพวกบางพ้องก็มาเอากองยาวมาเอาค้องเอาอะไรมาตามภาษาชาวเหนือนะครับ ก็แห่แหนไปเหมือนเป็นงานเหมือนงานบุญกันเลย นั่นแหละเอาไปวัดแม่ลานเหนือ เพื่อเอาไปทำอะไรเอาไปทำระฆัง เจาะห้อยแต่มันเป็นแต่เปลือกแล้วนะเพราะดินเขาออกไปหมดแล้ว รู้จักถอดด้วยนะรู้จักถอดไอ้ชนวนด้วยนะรู้จักถอดดินด้วยนะแคะดินด้วยนะ แสดงว่าเป็นไม่งั้นตายหมู่ไม่งั้นตายหมู่ ก็เลยเอาไปทำระฆังเคาะที่เคาะพระเคาะระฆังเนี่ยเคาะทำไม เวลามีจะต้องลงโบสถ์ศาสนกิจเนี่ยเขาเรียกศาสนกิจลงโบสถ์ เรียกให้พระมารวมตัวกันเรียกให้พระบอกสัญญาณให้ถึงเพลแล้วนะ ถึงเวลาที่จะต้องลงโบสถ์แล้วนะอะไรอย่างนี้หรือว่าให้มารวมประชุมกันที่โบสถ์นะก็จะเคาะแล้วแต่ ทั้งกองทั้ง ระฆัง นะครับ บางวัดเคาะเพราะมากเลยนะครับเสียงและเสียง เสียงถ้าเสียงเป็นเสียงเล็กๆนะเข้ากับเสียงแหลมของเสียงทุ้มๆของกองตึงตึงตึงนะโอ้แล้วทับเหนือนี่มันมีอีกอย่างหนึ่งประกวดประขันกองกันแต่ละวัดเนี่ย เขาเรียกอะไรตุ๊เจ้านะครับตุ๊เจ้าเนี่ยทุกคนเล่นกองนะครับ ที่เป็นกองอยู่แล้วก็มาเล่นกองกันแข่งกันมันเป็นการไม่ใช่สนุกนะกองเนี่ยไม่ใช่สนุก มันมีความหมายมันส่งสัญญาณได้ เสียงเนี่ยมันส่งสัญญาณได้มันไปไกล บ้านนู้นเขาทำอะไรกันบ้านนู้นเขาทำอะไรกันส่งสัญญาณได้มีเหตุเพศภัยอะไรเมื่อก่อนส่งสัญญาณกันในกองเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยครับยกมือถือเลยอยู่ไหนนะครับมันมาต่างกัน ก็เลยเป็นเรื่อง เป็นราวขึ้นมาที่จะ เอาไป เป็นเรื่องที่ เขาเรียกอะไรเรื่องเชิงขำ นะครับของแต่ละจังหวัด อย่างลำปางเชียงใหม่ก็มีลำปางก็ คุณเคยเห็นม้าไหมครับ ตัวม้าเนี่ยครับ ผมก็ไม่เคยสังเกตสักทีตอนที่ผมอยู่ <coughs> จังหวัดลำปางตอนนั้นจำความได้แล้วโตแล้วโตขึ้นมาหน่อยแล้วจะเป็นหนุ่มแล้ว ผมเดินตั้งแต่บ้านผมตรงสี่แยก ตรงสามแยก ที่จะขึ้นไปศาลากลางตรงนั้นเมื่อก่อนมีต้นตาลใหญ่อยู่ 3-4 ต้นนะตรงนั้นอ่ะแล้วแม่บอกว่าอย่าไปนะลูกตรงนั้นมันเป็นคุกมันเป็นคุกที่สำหรับเอาคนมา เอานักโทษมาเสร็จแล้วก็ให้นักโทษ เดินจูงม้าเหล็กเนี่ยนะครับม้าเหล็กเขาเนี่ยโซ่นั่นแหละครับใส่ตรวนใส่โซ่เนี่ยเดิน ข้างถนนไปแล้วก็เข้าไปข้างศาลากลางเพื่อไปขึ้นศาลกันตอนนั้นนะ สมัยเมื่อ 2,500 กว่านิดๆไม่ถึง 2,504 ด้วยซ้ำไปนะผมก็เห็นอย่างนั้น พอออกจากตรงนั้นไปถึงหน้าศาลากลางก็จะมีรถม้าจอดอยู่ที่ตลาดก็มีที่หน้าศาลากลางก็มี ที่หน้าศาลากลางนี่ผมก็ไปหาแมงมันอยู่ ใครรู้จักมั่งแมงมัน ทางอีสานนี่ก็มีแมงมันแต่ตัวใหญ่แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่าไม่กล้ากินมันนะไม่กล้ากินมัน เวลาฝนตกเนี่ยมันจะมาตูดมันเขียวๆหน่อยนั่นแหละแล้วก็ไม่มั่นใจเพราะเราไม่ได้เห็นเขานานแล้วแล้วก็ไม่มั่นใจอีกอันหนึ่งที่ของอร่อยหน่อยเนาะหน้าฝนเนี่ยไอ้จิ้งกุ่ง อีสานไม่กินตัวมันจะขาวๆเหมือนจิ้งหรีดแต่ตัวใหญ่โอ้โหคุณเอ้ยหน้าเนี่ยละมันเหลือเกินนะมันเอามาทอดไข่ เมื่อก่อนเขาจะเสียบ ตรงคอเนี่ยมันจะมีปลอกใช่ไหมครับตรงจิ้งหรีดแต่มันจะมีปลอกเขาเอาตอกอะครับร้อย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  ขายเป็นเส้นๆเลยนะที่ผมจำความได้นะ เอาว่าเราทำอะไรทอดไข่พูดแล้วก็อยากกินอยากกินอร่อยจริงๆนะเอามาทำอะไรได้อีกทำได้ตั้งหลายอย่างไอ้จิ้งกุ่งเนี่ยอร่อยแล้วไม่เหม็นคาวด้วยเพราะว่ามันอยู่ในดินแล้วก็มันเป็นธรรมชาติมันไม่ใช่เลี้ยง แล้วเวลาไปหามันหายังไงเดินไปตาม บ้านเรานะในบ้านเรานะครับมันจะเป็นขุยเล็กๆๆๆมันจะกัดขึ้นมาเป็นขุยเหมือนมดอะแต่ว่าเม็ดมันใหญ่กว่ามันจะขึ้นเรารู้ละ ไม่ยาก ไม่ยาก น้ำหยอดพุทขึ้นมาแล้วครับ นี่แหละ มันก็เป็น เวลาหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ตั้งสมัยเด็กๆเอาไปดูม้ามั่งเอาที่เมื่อกี้มันจะพูดถึงม้าลำปางที่เขาม้าที่เขาเทียมรถอ่ะเขาจะวิ่งมีรถม้าจังหวัดลำปางเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลำปาง ม้าพวกเนี้ยที่เป็นคำล้อกันก็คือ คนลำปางอะตอกดั้งม้าก็คือพูดง่ายๆว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าวัวนี่เขาต้องตอกใช่ไหมครับ ต้องร้อยอ่ะเจาะจมูกร้อยเชือกอะครับแต่ม้าใครเขาจะไปเจาะจมูกครับเขาใส่ เหล็กเข้าไปปากมันไปบังคับซ้ายบังคับขวานั่นแหละครับ นะเขาก็เลยเป็นคำล้อกันมาว่าคนเหนือเนี่ยเขามี อะไรอ่ะ จะว่าขำขันก็ประมาณนั้นนะครับอารมณ์ดีประมาณนั้นนะครับคนเชียงใหม่ก็อย่างหนึ่งนะครับเสียงคำพูดคำจาหวาน คนเชียงรายก็เริ่มกระด้างนิดๆนะห้วนๆหน่อย มาคนลำปางนี่โอ้นี่รู้เลยใครอยู่ลำปางนี่รู้เลยคิงกับฮานี่รู้เลยนะครับ นานๆผมจะได้ยินคนลำปางคุยกันสักครั้งหนึ่ง นอกนั้นก็จะเป็นเชียงรายผมคุยเมื่อก่อนผมคุยได้ทั้งลำปางทั้งเชียงราย เพราะเราอยู่กันสองจังหวัดเนี่ยนะครับมันติดกันเลยครับ ถ้าออกคิงออกฮานี่ลำปางเนี่ยเหมือนกับคนระยองฮินะครับนั่นแหละเหมือนกันนะเอกลักษณ์ของลำปางเลยคือคิงกับฮาเนี่ยนะก็คือ ตัวฉันตัวเธอตัวเองตัวข้าอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าผมจะเรียกคุณก็ต้องเป็นคิงผมคงเป็นฮา เนี่ย มันจะมีบทเอกลักษณ์ของมันคำพูดคำจาก็ไม่เหมือนกัน นะสำเนียงนะจังหวะไม่เหมือนกันเอาไปดูคนเมืองแพร่เอาต่ออย่างคนเมืองแพร่เมื่อกี้จั่วหัวคนเมืองแพร่คนเมืองแพร่นี่เสียงดุ นะแล้วก็นิสัยก็เหมือนกับคล้ายๆกับคนเมืองเพชรนั่นแหละคนเมืองแพร่เก่งไม้นะคนเมืองแพร่เนี่ย เก่งเรื่องไม้ ไม้หมดมันไปตัดที่อื่นหมดไปทุกที่ทุกทางฝีมือเรื่องไม้เก่ง เรื่องไม้เก่ง คนลำปาง ก็แค่ ที่ล้อกันก็คือเรื่องเจาะดั้งม้าแค่นั้นเองนะครับแต่ไหนแต่ไรตามเขาไม่ค่อยคุยกันละต้องคนรุ่นเก่าๆเขาถึงจะคุยกัน คนเมืองงาว มันเกี่ยวกับเมืองน่านคนเมืองง่าวเมืองงาวเนี่ยนะครับ ต่อแพบก คนเมืองงาวต่อแพบก นะแต่มันต้องออกภาษาเหนือนะครับ คำว่าบกเนี่ยมันไม่สั้นมันสั้นบกนะครับแพบกนะเสียงภาษาเหนือเนี่ย มันจอจานเนี่ยชิ้น มันก็ต้องเป็นจิ้น นะครับมันพูดชอช้างไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ จิ้นเนื้อจิ้นหมู นะครับ เนี่ยถ้าคนภาคกลางจะบอกชิ้น นะออกตรงๆภาชนะเลยสละภาชนะตรงๆเลยนะ นี่มันเป็น คำพูดคำจาของแต่ละถิ่นมันก็ไม่เหมือนกันแม้กระทั่งคนที่ผมไปหลากหลายที่เนี่ยหลากหลายที่ก็เคยได้ไปในราชการก็ได้โอกาสได้รู้ได้เห็นเขาประเพณีเขาไม่เหมือนกันคนลำปางเนี่ยเวลามีงานศพนะตอนที่ผมเป็นเด็ก มันจะมาตึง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 กองนะครับเป็นขบวนยาวเลยโอ้ยดูจนเหนื่อยครับ <laughs> นะดูจนเหนื่อยอ่ะเขาแห่ศพอะครับ โอ้ถ้ายิ่งเป็นขบวนฟ้อนนะคุณเอ้ย ยิ่งตากแดดด้วยนะแต่ตอนนั้นเด็กไม่ได้ร้อนไม่ค่อยร้อนนะแต่หูขบวนมันยาวมาก นะ เดินไปก้าวถอยสองก้าวเดินไปสองก้าวถอยสามก้าวอย่างเงี้ย <laughs> นะครับไม่เหมือนกับ ทางอีสานที่ ลำซิ่งลำเซิงอะไรนะครับ พึบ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 ไปอย่างนั้นนะครับไม่หรอกครับนี่รู้เขาเรียกอะไรยุรญาตอยู่งั้นนะครับ เดินหน้าถอยหลังถอยหลังเดินหน้าอยู่นั่นครับกว่าจะผ่านไปได้ทีละศอกทีละวาเนี่ยอุ้ยมันน่านะครับมันเป็นคนที่เรียบร้อยเหลือเกินนะถ้าผมคิดว่าตอนเด็กๆนะ คุณเชื่อไหมล่ะคุณเชื่อไหมคุณเคยเห็นไหมเดี๋ยวนี้ยังมีเหลืออยู่เปล่าไม่รู้นะครับมีกองใหญ่ๆนะครับแล้วเขาตีตอนที่เขาแห่ศพนะครับ แล้วก็แห่เมื่อก่อนเขาจะแห่จากไหนอะที่ผมเห็นประจำก็คือแห่จากทางขวามือที่มาจากโรงพยาบาลจากโรงเรียนอะไรอะ ไปออกไปทางหน้าศาลากลางแต่ว่าผมไม่รู้ว่าไปประชาไหนนะครับผมไม่รู้ผมไม่ได้ตามไปเพราะดูแต่ไกลๆก็มันก็ไม่ไกลแล้วเขาก็ชิดตัวแต่เขาก็ลำผ่านถนนปิดหมดนะครับเมื่อก่อน ถนนปิดหมดแล้ว การใช้ที่บ้านผมไม่มีรถไม่มีรถเครื่องเขาเรียกรถเครื่องแต่ที่บ้านผมมีรถถีบ รถจักรยานตาสิงโตไลออนนะครับนะก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ ถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์อย่างหนึ่งนะครับไปไหนก็มีไปถ้าไปกาดไปตลาดนะไปกาด แม่ก็ขี่ไป แต่ตอนนั้นผมยังขี่ไม่ได้ตัวผมยังเล็ก นะแต่ว่ารู้ว่ามี ยี่ห้อลาเล่นะครับลาเล่ ที่บ้านเราก็มีเพราะบ้านผมขายจักรนะครับบ้านผมขายจักรมีจักรทิ้งเป็น 20-30 คันขายจักรสิ่งของตอนนั้นขายภาพก็ขายซิงเกอร์ก็ขายตอนนั้นนะครับ ขายหลายอย่าง ที่บ้านผม เนี่ยมันก็เป็น เรื่องเล่า นะเรื่องน่านอีกเรื่องแม่น้ำน่านอีกอ้าวอีกหน่อยหนึ่งแถม เรื่องแม่น้ำน่านเนี่ย ใครเขาบอกว่ารุ่นพี่มันบอกผมอ่ะมันบอกว่าเฮ้ยลงมึงอย่าไป เล่นแม่น้ำอาบแม่น้ำน่านกินแม่น้ำน่านนะเองทำไมพี่มันจะไม่ได้กลับบ้านมันไม่ได้กลับกรุงเทพมันจะได้เมียเมืองน่านผมก็เห็น ไม่เห็นมันเป็นอย่างนั้นเลย ได้เมียเมืองน่านถ้าถามได้เมียเมืองน่านมันก็ได้อยู่ <laughs> ก็ได้อยู่แต่ก็ไม่ได้อยู่เมืองน่านนะครับก็ไม่ได้อยู่เมืองน่านถ้าถามได้เมียน่านมันก็ได้นะครับก็ได้อยู่นะครับหล่อปานนี้โอ้ตอนนั้นคุณคิดดูสิครับ20ต้นๆนะครับนะ ใครเขาจะไม่เอาหล่อปานนั้นเป็นข้าราชการ ออกหล่อนะครับโก้จะตายไปสมัยนั้นนะ นี่แหละครับเนี่ยนี่ภาคเหนือ นี่คือภาคเหนือ เรื่องอาหารการกินแต่ละที่แต่ละทางก็ไม่เหมือนกัน นะพูดมาพูดไปนี่ก็ แม่บ้านผมก็เขาก็ตำไอ้นั่นให้กินแล้วนะน้ำพริกคั่วนะน้ำพริกคั่วนี่เป็นของน่าจะของคุณยายนะครับคุณยายก็เป็นไทยใหญ่นะครับแต่ก็ทำให้กินอยู่นะแต่ว่ากินกับขมิ้นขาว โอ้โหอร่อยมากเลยแล้วก็มีผักชีด้วยเนี่ยคราวนี้นะครับกินกับข้าวนึ่ง นะไปซื้อข้าวนึ่งมาไม่นึ่งเองนะ ไปซื้อข้าวนึ่งมา โอ้นี่3 วันแล้วมั้งครับรอบไป3 วันแล้วมั้งครับ มันอร่อย กินแล้วมันก็บอกไม่ถูกมันเพราะ เขาเอาน้ำพริกคั่วนี่ต้องเอาไอ้กุ้งแห้งมาตำมาแช่น้ำมาตำ มันก็เลยมีกุ้งแห้งอยู่ในนั้นแล้วก็ผัดใส่น้ำมันเนี่ย แห้งไม่แห้งนะครับมันก็มีน้ำมันหน่อยเอาข้าวเหนียวอุ่นๆร้อนๆหน่อยนะครับจิ้มโอ้โหคุณเอ้ย ลำแต่ลำว่าเลยครับ นะอร่อยมากแต่ยังไม่ได้ทำกระบองให้ผมกินเลยนะเนี่ยแม่บ้านยังไม่ได้ทำกระบองให้ผมกินเลยอยากกินกระบองมะละกอก็ทำได้นะโอ้ยเยอะแยะฟักทองทำได้หมด ถ้าทอดกระบองกินแล้วเนี่ย ทอดกระบองกินแล้วทำน้ำมันอร่อยอร่อยหน่อยนะทำน้ำเหมือนเอาใส่ถั่วหยาบๆนะครับทำตำถั่วหยาบ คุณเอ้ยมันอร่อยเหลือเกิน กล้วยแขกสู้ไม่ได้เลยล่ะ ใครไม่รู้ไปดูสูตรใน YouTube แล้วกันนะครับไปดูสูตรลุงชัย ช่วงหลังนี้ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวนะครับไม่ค่อยได้ทำกับข้าวแต่ว่าถ้าคิดว่าจะทำก็คงทำได้อยู่ครับแต่มันคงเก้งก้างนิดนึง นะสำหรับสิ่งละอันพันละน้อยก็มาคุยสู่กันว่าฟัง ต่อแอลเมืองน่านแอลเมืองเหนือนะครับก็คงจะมีเท่านี้ก่อนนะโอกาสหน้าอาจจะได้มาคุยให้ว่ามาเที่ยวทางอีสานบ้างนะครับตั้งแต่ อุบลนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เคยอยู่ในเมืองเลยนะ อยู่อำเภอชายแดนนะอยู่แต่ผมไม่เคยได้อยู่ในเมืองใหญ่กับเขาเลยนะ นู่นเขาพระวิหาร นู่น ช่องอานม้านู่นช่องอะไรน้ำยืนนะครับช่องอานม้า ถ้าจำไม่ผิดน้ำยืนไปทางไหนก็มีแต่ป่านั้นเมื่อก่อนไม่มียางนะครับเขาไม่ปลูกยางกันสมัยก่อนเขาไม่ปลูกยางกัน เพิ่งมาไม่กี่ปีมาเนี่ยที่ปลูกยางปลูกอย่างขุนหารนี่ก็ ออกจากหนองสีไปหนองสีก็คือแหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำขนาดใหญ่เลยที่ทำการสวนป่าไป นอกนั้นก็เป็นป่าจริงๆแล้วครับ เป็นป่าเดิมๆแล้วครับใครก็ไปจับจองสมัยก่อนเราก็ไม่เอา นะครับเราไม่ได้จับไปจองอะไรเลยนะได้มาก็ขายไปอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนั้นเป็นป่าแล้วก็ผอคก็ยังมีอยู่นะอย่างบ้านโนนอาวเงี้ย นะภูมิสลอนเงี้ยนะครับทุกวันนี้ถ้าเอ่ยชื่อเนี่ยคือมันเป็นประวัติแต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะทุกอย่างเข้าถึงเงินหมดอำเภอไปภูสิงห์เนี่ยโอ้ยคุณ อย่างไกลเลย นะครับอย่างไกลเลย นะ ถ้าไปทางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกก็มีแหล่งเป็นแหล่งผลไม้แต่ทางอีสานเนี่ยไม่ค่อยจะมีอะไรกินนะไม่ค่อยมีอะไรกิน ผมไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรตอนนั้นเขาไม่ทำกันเขาไม่ปลูกเขายังไม่ปลูกตรงที่อำเภอขุนหาญนะเขายังไม่ปลูกทุเรียนดินภูเขาไฟอยู่เขายังไม่ปลูกนะผมเลยเสียดายที่นะครับ ไม่ได้เก็บเอาไว้ถ้าเก็บเอาไว้ก็คงจะได้ปลูกทุเรียนกับเขานะครับไม่ได้เก็บเอาไว้ นะไม่คิดว่าจะมาทางด้านนี้อีกนะไม่คิดว่าจะมาวันนี้ก็ได้เวลาพอประมาณแล้ว เดี๋ยวคราวต่อไปนึกอะไรได้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับแล้วอย่าไปล้อเพื่อนนะครับ มันเป็นคำที่ อะไรเหมือนตำนานเหมือนเรื่องเล่าในจังหวัดนั้นๆไปล้อกันเขาก็ไม่เป็นไรเขาก็รู้กันอยู่นะครับว่าคำพวกนี้ถ้าไม่ใช่คนเก่าเนี่ยเขาก็จะไม่พูดกันนะคนเชียงใหม่ก็มีลำปางก็มีน่านแพร่พะเยา นะครับพะเยายังไม่ค่อยได้ยินว่าเขาว่าอะไร นะครับพะเยา เนี่ยพวกนี้เมืองเงา เมืองเงาเมืองเงานั่นแหละครับนะ เขาก็มีของเขาสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ได้แคล้วคลาดจาก สิ่งที่มันกำลังระบาดอยู่ทุกวันนี้ก็แล้วกันนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ถูกตาถูกใจ เบาๆสมองนะ คิดถึงความ บ้านคิดถึงความหลังคิดถึงบ้าน กดไลค์กดแชร์ให้ลุงชัยด้วยนะ กดติดตามให้ลุงชัยด้วยนะ เพราะว่าถ้าคุณไม่กดเนี่ย มันก็ไม่มีกำลังใจเนาะก็ทำไปแต่ไม่ถึงไม่กดทุกมันก็ทำอย่างเงี้ย คุยไปเล่นไปเนี่ยแก้เหงากันได้ ติดต่อลุงชัยได้นะครับในช่องของ YouTube ก็คือทำได้เหรอเอหอหีบรอเรือออ่างเครื่องหมายคำถามทำได้เหรอนั่นนะครับทำได้หรือไม่ใช่ทำได้หรือทำได้เหรอ เอหอรอออ่าง หอหีบรอเรือออ่างนะครับลองพิมพ์ดูก่อนหรือไม่ก็เข้าไปที่ลุงชัยไหมสุรินทร์ นะอันนั้นขายอันนั้นเป็นส่วนตัวนิดนึงนะไม่บางทีก็ขายผ้าด้วยแล้วถามว่ายังขายผ้าอยู่ไหมก็ขายทุกวันนั่นแหละใครจะซื้อทุกวันก็มาครับมาหาลุงชัย ติดต่อมาได้เลยหรือไปที่ www.ผ้าไหมสุรินทร์.com ก็ได้ สะดวกช่องทางไหนเอาเลยหรืออยากจะคุยกับลุงชัย 0885909786 ได้ครับ จะคุยเรื่องอะไรเราจะถามว่าลุงชัยคนบ้านไหนโทรมาคุยกันได้อาจจะซื้อผ้าไหมด้วยได้แต่ไม่เหมือนผ้าไหมเชียงใหม่เชียงรายนะ ไม่เหมือนนะครับของสุรินทร์นี่ไม่เหมือนใครเป็นเอกลักษณ์ของสุรินทร์เลยนะ แล้วผมคัดด้วยตัวผมเองคัดด้วยมือผมเอง นะอีกร้านหนึ่งก็เป็นร้านจองโฮพรีเมียมที่อยู่กรุงเทพ นั่นผมคัดผ้าแล้วส่งไปทางนู้น นะ ให้ลูกให้หลานขายอยู่ตรงนู้นลูกสะใภ้ขายอยู่ตรงนู้นเหมือนกันรับรองว่าคุณภาพเหมือนกัน ไม่แตกต่างราคาก็ไม่แตกต่างกัน นะจะถูกจะแพงคุยกัน คุยกันในยุคโควิดเขาลดให้ลูกสะใภ้ผมใจดีอยู่มันลดให้อยู่นะครับลองคุยกับมันก็ได้นะครับลองคุยกับเขาดู เพราะนั้นมีอะไร ร้านจองโฮสุรินทร์กับร้านจองโฮพรีเมียมที่กรุงเทพลองดูครับฝากไว้ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ